ได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่อันนี้เราไม่ได้เก็บเองนะคะมีคนเก็บให้ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไร่น้องเยียนะคะไร่สตรอเบอรี่น้องเยียนะคะสามารถเก็บเองได้ค่ะ นี่ดูบรรยากาศ นี่เขาก็จะมี ตะกร้านะคะให้เราสะพายข้างหลังเพื่อที่จะเก็บสตรอเบอรี่นะคะ มีร่มให้ด้วยแดดร้อน อาแยมจะไปเก็บสตรอเบอรี่เหรอคะ
เนี่ยมาล้มสีบูไหมลูกอ่ะเดี๋ยว
แต่ว่าวันนี้สตรอเบอรี่มีน้อยนะคะ
มาเร็วเยี่ยม
พี่เขาบอกว่า ในต้นมันอะไม่มีลูกแดงแล้วมีแต่ลูกเขียวเขียว นี่มีแต่ลูกแบบนี้นะคะ เหมือนมันสุกไม่ทันขายอะ อะไรลูก นกใหญ่เหรอคะหนุนโอนก <laughs> แยมเห็นนกใหญ่บินเหรอ
น้ำหนักไหมลูก อันนี้อะไร
ไม่ไหน
ดอกไม้เขียว
ดอกไม้สวย
มาตรงนี้ให้แม่ถ่ายรูปให้ไหม
ยามเดินชมสวนสตรอเบอรี่เหรอคะ ไหนมีลูกสตรอเบอรี่แดงๆไหม
นี่ไง
อ๋ออันนั้นมันยังไม่สุกลูกอย่าไปเด็ดของเขานะ
มันยังไม่สุก
ใช่ค่ะมันยังไม่สุกต้องรอให้มันลูกแดงๆก่อน
สุดแล้ว
เหรอคะ
ใช่ อันนี้ไม่สุด
อ๋ออันนั้นมันไม่สุกเหรอคะ
ใช่
ไหนเดินไปอีกซิมีลูกสุกไหมคะ
อันนี้ไม่สุก
อ๋ออันนี้ก็ไม่สุกเหรอคะ
แต่อันนี้ไม่สุกแล้ว
อันนี้ไม่สุกแล้ว
ใช่อันนี้ไม่สุกเหมือนกันอันนี้ไม่สุกเหมือนกัน
นี่สุกไหมลูก
นี่ไง มันไม่สุก
ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้วแดงแล้ว ดูสิ
ไม่เรียนหรอก
ไปเลย
นี่ไง เจอแล้ว
ยังไม่สุก
ใช่
ได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่ อันนี้เราไม่ได้เก็บเองนะคะ มีคนเก็บให้ <laughs>